นี่คือเตรียมพ่อแม่พันธุ์หนูนานะครับที่จะไปขยายพันธุ์นะครับส่งไปจังหวัดลำพูนนะครับจากนครสวรรค์ผมได้เดินทางนะครับไปส่งรถขึ้นส่งสัตว์นะครับก็เดินทางประมาณห่างจากบ้านประมาณยี่สิบกิโลนะครับจะส่งไปจังหวัดลำพูนจากนครสวรรค์ไปจังหวัดลำพูนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เดินทางมืดๆนะครับก็ส่งหนูขึ้นรถประมาณเที่ยงคืนนะครับผมในคืนนี้นะครับก็รถโทรนัดนะครับเราก็ต้องไปส่งตามเส้นทางนะครับก่อนที่จะถึงลูกค้านะครับเนาะไว้วางใจได้นะครับตอนนี้ก็ถึงที่นัดหมายแล้วก็รอรถมานะครับบังเอิญรถเลยนะครับต้องขับยูเทิร์นมาอันนี้ก็นั่งรอรถนะครับ อมองซ้ายมองขวานะครับว่ารถมายังนะครับเนาะก็รอนะครับเดี๋ยวรถมานะครับอันนี้ก็รอรถนะครับ รอรถโทรนัดกันแล้วนะครับผมก็ รถมาพอดีนะครับผมก็จัดส่งขึ้นรถนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยครับจังหวัดลำพูน